สิ่งหนึ่งครับ เรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่น่ากังวลที่เพิ่งเกิดขึ้นนะครับ ก็คือการที่สถาบัน IMD นะครับ เรียกตัวย่อของเขานะครับ ที่สวิตเซอร์แลนด์ IMD หรือ International Institute for Management Development เนี่ยเขาเป็นสถาบัน ที่ จัดอันดับครับ เกี่ยวกับขีดความสามารถการแข่งขันของหลายๆประเทศทั่วโลก ทั้งหมดเนี่ยเขาจัดอยู่ 63 ประเทศในปัจจุบัน ประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่ง ในอาเซียนนะครับ ที่เขาจัดอันดับ ต่อเนื่องมาเป็น 10 ปี นะครับ สิ่งที่ น่าเป็นกังวล และผมไม่อยากให้เราผ่านไปเฉยๆว่าเป็นเพียงตัวเลขประกาศทุกปี นะครับ แล้วเดี๋ยวเหตุการณ์โควิดผ่านไป มันก็จะดีขึ้น เราวางใจเช่นนั้นได้จริงหรือ ในฐานะคนไทย หรือเราต้องการเห็นการบริหารจัดการ ที่ ทันการ นะครับ ที่สามารถแก้ปัญหาได้ตรงจุด โดยใช้กำลังพละกำลัง ทั้งหมดที่ประเทศมี โดยภาครัฐและภาคเอกชน ภาคประชาชน พูดถึงการจัดอันดับนะครับ ผมมีข้อมูลขึ้นสไลด์เลยได้ไหม ขึ้นอยู่แล้วนะครับ นี่เป็นตัวเลขสรุปนะครับสั้นๆที่ผมเรียนว่าเป็นการจัดอันดับล่าสุด ปี 2565 นะครับ ออกมาแล้ว นะครับ อันนี้ก็เป็น ตัวเลขที่เป็นข่าวแล้วนะครับ เมื่อ 2 วัน สถาบันในประเทศไทยองค์กรที่รายงานไปแล้วด้วยวิเคราะห์แล้วนะครับ คือ TMA หรือ สมาคมจัดการธุรกิจแห่งประเทศไทยนะครับ เขาก็ไปเอาการวิเคราะห์ การจัดอันดับของ IMD ออกมาเปิดเผย สื่อก็มีเปิดเผยแล้ว แต่อย่างที่ผมเรียน ผมไม่อยากให้ดูแล้วผ่านไปเฉยๆ มันเป็นสัญญาณ บอกเหตุบางอย่าง นะครับ สำหรับประเทศไทย อันดับล่าสุดของเราที่เขาจัดออกมา 33 ที่ผมบอกว่าเรียนว่าน่ากังวลก็คือ ปีที่แล้ว 28 ปีเดียวตกไป 5 อันดับ นะครับ 5 อันดับในปีเดียว นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นเหตุบอกเหตุแล้วนะครับ ว่าขีดความสามารถของเราที่สำคัญไม่ได้ดูตัวเองนะ คนภายนอกดู ผู้บริหารขององค์กรรอบโลกเนี่ยเขาเป็นคนประเมิน แล้ว IMD เป็นคนรวบรวม เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งซึ่ง คนภายนอกมองประเทศไทยอยู่ในวันนี้ นะครับ ขอสไลด์ต่อไปเลยนะครับ ไอ้ลำดับโดยรวมที่ตกไป 5 อันดับถึง 33 เนี่ยเขามีทั้งหมดอย่าลืม 63 ประเทศ เราอยู่ 33 คือครึ่งทางแล้วนะครับ แล้วคะแนนที่เราได้เนี่ย จริงๆต่ำกว่าเฉลี่ยของ 66 ประเทศด้วยซ้ำไป ต่ำกว่านะครับ แต่ที่น่าสนใจมากเนี่ย คือลองเจาะมาดูว่าเหตุผลคืออะไร คนภายนอกของเขาถึงดูว่าประเทศไทยเนี่ยขีดความสามารถตกลง 4 ปัจจัยหลักนะครับที่ IMD เขาใช้ในการประเมิน ประเด็นแรกเลยแน่นอนเรื่องของเศรษฐกิจ นะครับ สมรรถนะขีดความสามารถทางเศรษฐกิจ ประเทศไทย ล่าสุดอยู่ที่อันดับ 33 ได้อันดับ 33 จาก 63 ประเทศ ปีที่แล้วอยู่ที่ 21 อันนี้ผมว่าน่ากังวล ทีเดียวตกไป 13 อันดับ เท่าที่ผมจำได้ไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ของการที่ประเทศไทยได้รับการประเมิน ปีเดียวตก 13 อันดับ ประสิทธิภาพของภาครัฐก็คือการทำงานของภาครัฐเป็นยังไงครับ ล่าสุดอยู่ที่ 11 ปีที่แล้วอยู่ที่ 20 หายไป 11 อันดับ น่าห่วงเช่นกัน เพราะภาครัฐมีหน้าที่ดูแล กำหนดนโยบายและมาตรการทั้งในยามปกติแล้วก็ยามที่วิกฤต นะครับ ทั้งในยามที่วิกฤต วันนี้อยู่ในวิกฤตเต็มตัว เราคงต้องยอมรับครับว่าภาคเอกชนเราเนี่ย พวกเราทำงานหนักนะครับ เราทำงานเราอยู่รอดมาได้ แต่โลกกำลังเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว การที่จะอยู่รอดและเติบโตได้ต่อไปเนี่ย มันจะต้องทำอย่างไร และสะท้อนกลับมาว่า นโยบายรัฐ ที่จะสนับสนุนเอกชนเนี่ย มันเป็นอย่างไร ถูกทางไหม ทันการไหม ยุทธศาสตร์ที่เรามีเนี่ย มันตอบโจทย์ได้แค่ไหนในโลกที่กำลังเปลี่ยนไป เราพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนไหม นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นภาพรวมที่ผมอยากจะเรียนว่าเป็นเรื่องที่น่ากังวลใจอีกเรื่องหนึ่งของประเทศในวันนี้ นะครับ ปัญหาเฉพาะหน้าจะบริหารจัดการอย่างไร นะครับ เรื่องของ น้ำมันเชื้อเพลิงเป็นเรื่องใหญ่ เพราะกระทบเป็นลูกโซ่ ทั้งภาค ประชาชน ภาคผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการโดยเฉพาะรายเล็กรายน้อยนี่เหนื่อยแน่นอน นะครับ รายใหญ่ก็เหนื่อย นั้นผมเรียนโดยสรุปเลยนะครับว่า สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนั้น นะครับ สะท้อนออกมา จากการจัดอันดับนี้เป็นสัญญาณ เราคงไม่ หวังว่าเมื่อโควิดดีขึ้นและหวังว่าปีหน้าจะดีขึ้น แล้วอันดับมันจะดีขึ้น โดยตัวมันเองอาจจะเป็นอย่างนั้น แต่วางใจได้ไหมครับ สถานการณ์วันนี้วิกฤตหนักหน่วง ทุกคนพูดตรงกันตั้งแต่รัฐบาลเอกชนประชาชนว่าวิกฤตซ้ำซ้อนวันนี้มาอีกซ้ำซ้อนหนึ่ง โควิดสงครามมาเงินเฟ้อ สามซ้อนเลย สามซ้อนเลยนะครับเศรษฐกิจโลก ดูไม่จืดวันนี้ดูไม่จืดนะครับดูไม่จืด วิกฤตแน่นอน คำถามแรกที่พรรคสร้างอนาคตไทย ในนามของประชาชนนะครับ ตั้งคำถามก็คือ 1. การบริหารจัดการ ผลกระทบวันนี้ที่มีต่อประชาชน ถูกต้องแล้วหรือไม่ สมบูรณ์แล้วหรือไม่อันนี้ต้องเปิดใจพูดกัน แล้วระดมสรรพกำลังนะครับเราไม่หวังว่าฝ่ายรัฐฝ่ายเดียวทำได้ทั้งหมดเอกชนก็ต้องมานะครับ วันนี้ เรามาบริหารกัน ช่วยกันได้มากแค่ไหน นะครับสัมฤทธิ์ผล ได้อย่างไร แต่มีประเด็นที่ต่อเนื่องที่มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนเลย นะครับ ก็คือ เราจะฟื้นเศรษฐกิจได้อย่างไรจากวิกฤตนี้ ถ้าเราบริหารจัดการได้ มาครึ่งทางแล้วนะครับแต่ยังไม่จบนะครับ จะฟื้นแล้วทำยังไงให้เศรษฐกิจไทยเนี่ย เข้มแข็งแข่งขันได้ในโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลง นี่โจทย์ใหญ่นะครับ ที่ใกล้ตัวเลย วันนี้ รัฐบาล จะมีแนวทางอย่างไร ที่จะทำงานกับภาคเอกชน และภาคประชาชนแก้ไขปัญหาเรื่องหนี้สิน หนี้สินมีอยู่สามตัวหลักๆนะครับหนี้ครัวเรือน ถ้าเป็นผู้ประกอบการมีหนี้ที่มีปัญหาอยู่ที่แบงก์ แล้วอีกอันคือหนี้นอกระบบ เผชิญกันหมด ประชาชนทั่วไป ผู้ประกอบการโดยเฉพาะ SME คนตัวเล็ก เวลาพูด SME เนี่ยส่วนใหญ่เป็น10 ล้านคนเนี่ยอย่าไปคิดภาพบริษัทนะครับคือพ่อค้าแม่ขาย เป็น SME เล็กๆจริงๆกำลังประสบกับหนี้3ตัวนี้ที่กำลังเป็นปัญหารุนแรงขึ้น หากไม่แก้แล้วจะเป็นตัวถ่วง การฟื้นเศรษฐกิจ พรรคสร้างอนาคตไทยเรามีแนวทางนะครับซึ่งจะได้นำเสนอต่อไปว่า เราเสนออย่างไรที่จะแก้ปัญหานี้ไม่ใช่ของง่ายทราบ นะครับ เรื่องที่สอง จะเติมทุนอย่างไร ให้กับผู้ประกอบการโดยเฉพาะรายเล็กให้กับประชาชนที่ค้าขาย วันนี้ทุนหมด ทุกคนอยากฟื้นแต่เข้าไม่ถึงทุน แก้หนี้แล้วต้องเติมทุนนะครับจะทำอย่างไร สุดท้ายในภาพใหญ่ นะครับ วันนี้เศรษฐกิจไทย กำลังเข้าสู่มรสุมหลายประเทศเจอเหมือนกันดร.สันติเคยใช้คำว่า perfect storm นะ คือ พายุซึ่ง มันมี แรง ที่เข้ามารวมกัน นะครับพลังมันรุนแรงมากพายุตัวนี้ที่เรากำลังมองอยู่ ทุกคนหลีกไม่พ้นอยู่ที่ว่าเรือลำไหน ที่จะเข้มแข็งที่จะฟันฝ่าอยู่ที่กัปตัน และทีมของลูกเรือ ที่จะนำพาเรือนี้ ให้ผ่านพ้น Perfect Storm วิกฤตนี้ได้ นะครับจะทำอย่างไร วันนี้เราเจอเรื่องเงินเฟ้อ ดูแล้วเนี่ย นะครับ มันเป็นขาขึ้นของดอกเบี้ย แปลว่าต้นทุนของทุกคนขึ้น ของทุกคนประชาชนและผู้ทำธุรกิจ เป็นขาขึ้น กระทบเศรษฐกิจแน่นอน จะสร้างสมดุลอย่างไร ระหว่าง ดอกเบี้ยขาขึ้นกับการพยุงให้เศรษฐกิจเนี่ย เดินหน้าเติบโตได้ในระดับที่สมควร เป็นโจทย์ที่ต้องคิดกันวันนี้เลย